น้อยแล้ว กลับบ้านหลายแล้วเขาก็ได้บ่ได้เงินเนาะ
หนึ่งเสา สองเสา
สี่เสา สี่
สาม สี่เสาบ่ครับ
สี่เสาอยู่ในน้ำน่ะ
ในน้ำสี่เสาเนาะ
น้ำสี่เสา
อลังการงานสร้าง
สร้างเพิ่นรอเสาสลิงนั่น
พ่อใหญ่มาเลี้ยงงัวบ่ครับ
เออยังว่ามาปิดเตาถ่านน้ำซะดอก
หนึ่งสองสามสี่
โอ้เจ้าท่านพ่อใหญ่บ่
สี่เสา
มาปิดเตาถ่านว่า มันสิบ่หลับกลางคืนมาว่าอย่างเดียวเนาะ
อันนี้ดินพ่อใหญ่บ่ครับ
แม่น
โอ้
ได้ที่เหมาะเนาะ
ในที่เหมาะเลย
เพิ่งล้อมบ่ครับนี่
ฮะ
เพิ่งล้อมบ่นี่
โอ้ยแต่คนก็รอให้ดังมันโดนแล้วลูกเคย
เอา
อ๋อลูกเคยมาล้อม ข้างล่างแม่นบ่ครับพ่อ
ฮอดน้ำถนนพุ่นละ
โอ้เอาแล้วมาล้อมให้หยังบัดนี้
โอ้
แจ็คน้ำหัวมันแหละจะมาล้อมให้ดังมันแหละ
<laughs>
เรามาเลี้ยงงัวแล้ว
บ่
วิวบรรยากาศเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็มีเขื่อนเนาะนี่ ไปหมดนั่น
เรามองไปหมดเลย
เออเรานี่แหละรอเขาเฮ็ดอันนี้แล้วแล้วเขาก็เฮ็ดเขื่อนอะไรนี่นะ
โอ้
ถ้ารอเขาเฮ็ด กันสุดสะพานนี่มาทันได้แล้วนี่จะขึ้นพุ่นเขาฝังหลักไว้พุ่นแล้ว
โอ้
เขาว่าสิเฮ็ดปีนี้แหละรอสะพานบ่ได้เล่นตัวนี้
อืม
กันสุดนี่
เขาเทศการชุดอ้อมเลยบ่ครับนี่
เออลองเฮ็ดแหละแนวสะพาน
นับจากหลักโฉนดนี้ไป20 เมตรพุ่นแล้ว กกแซงพุ่นแล้วเขาจะต่อเขาเสมพุ่นแล้วพุ่น
โอ
โอ้อันนี้เป็นโฉนดบ่ครับ
้
เออเป็นโฉนดนี่นะมองหลักมานี่พุ่นต้นไม้ใหญ่พุ่นใส่
โอ้
ต้นไม้ต้นนั้นพุ่นแล้วพุ่น
ป๊าดแต่ว่า น้ำคลองนี่ก็กินเข้ามาหลายเนาะ
เอ้ยเขาหลายแล้วมันซ้อปี
เซาะทุกปีสุกทุกปีเนาะ
เพราะมันปีที่ท่วมบางนึงนี่นะปีตาม4-5 ปีคืนหลังนี่นะ
ครับ
โอ้
น้ำมันแห้งมันเลยเซาะเข้ามา
ครับ
ก่อนมันบ่นั่น
เขาสิว่าน้ำไหลแห้งเด้นี่
ไหลแห้งกันนะ
น้ำขึ้นอีกเด้แม่นบ่ครับนี่
เออขึ้นสองมือนี่เด้
โอ
โอ้ขึ้นส้องมือเลยบ่ครับ
มันปล่อยเขื่อนนี่นะไชยบุรีนี่นะฝนตกทางลาวหลาย
โอ
โอ้้
เขื่อนน้ำเงิมกับเขื่อนไชยบุรีเขาปล่อย
เขื่อนน้ำเงิม
ลาวปล่อยน้ำเนาะ
ลาวปล่อยน้ำเพราะว่ามันบ่ปล่อยบ่ได้มันละล้นมันสิล้น
โอ้ครับเขื่อนน้ำเงิมครับ ประเทศลาวเพิ่นปล่อยเขื่อนมาครับก่อน้ำสิดันขึ้น
ต้องปล่อยออก
เขื่อนอยู่บนเขาลูกนี้บ่ครับ
ลูกพุ่นลูกสุดตัวนั้นพุ่นพุ่นพุ่นหัวภูตัวพุ่น
โอ้โอ้หัวภูพุ่นน่ะ
ครับภูโฮงพุ่น
พ่อใหญ่เคยไปข้ามไปพุ่นบ่ครับ
โอ้
โอ้ยสมัยจะเป็นวัยรุ่นก็ไปกวดมองอยู่เขื่อนน้ำเงิมนี่แหละ
โอ
โอ้
ขี่เหือขึ้นไปเลยแหละ
้
มันงามบ่ครับอยู่ทาง
แต่ว่าเครื่องขั้นบ่ฮอด เก้าแหง10แหงก็ดันบ่ขึ้นเด้
โอ
โอ้
มันต้องเครื่องเก้าแหง10แหงมันจะค่อยขึ้นน้ำมันแรงน้ำมา
้ โอ้ต้องเครื่องใหญ่เนาะ จักรต้องใหญ่
ต้องใหญ่
มันเป็นหมู่บ้านอีกคนบ่ครับอยู่นั่น
โอ้ยเป็นค่ายทหารใหญ่พุ่นอยู่เขื่อนหั่น
ค่ายทหารใหญ่
ป๊า ด
โอ้ผมครับ
นี่ก็ค่ายทหารหั่นนี่ต่อไปหั่นนั่น
โอ้ค่ะ
นี่ก็ทหารนี่ แต่ละนี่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 
น้องได้ครับ ข้างหน้าเท่านี้ล่ะ
นี่นี่นี่เจ้าหน้าตรงเครื่องสารขาวๆนี่
โอ
นี่แหละก็ทหารอยู่รักษานี่พวกสะพานนี่แหละนี่
้ อืม
มีทหารมีตำรวจ อยู่หั่น
โอ้ครับ
บ้านกล้วยอยู่หม้องใดซั่นบ้านกล้วย
เรื่องบ้านกล้วยก็อยู่นี่เด้ไต่ไปนี่
อืม
ห่างจากสะพานไปประมาณจะซ้ำกันกับดอนยมกับสะพานนี่แหละ
โอ้บ่ไกลเนาะ
เขื่อนน้ำเงิม เขื่อนน้ำเงิม
แสดงว่าอยู่บนเขาลูกนี้เนี่ยมีเขื่อน
มีเขื่อนเดียวนี่แหละเขื่อนใหญ่นะ
เขื่อนน้ำงึมบ่ครับ
เขื่อนน้ำงึม
โอ้
สุดเขาตัวนี้แหละนี่สุดเขาตัวสูงๆนี่แหละก็
อยากลองไปเที่ยวบ้างเนาะ
เฮ็ดนะ
อืม
ลองข้ามไปเที่ยวบ้างเนาะ ขึ้นไปภูคือที่แบบ เรียวมาเห็นบ้านเฮาหมดเลยบ่ครับ
โอ้ยเห็นเบิด
โม
โอ้ยแต่ขนาดนี่ภูเขาควายตัวก็จ้อๆนี่ก็เหลียวเห็นเนี่ย
เคย โอ
โอ้จะ
้
ขึ้นไปนี่ แต่เช้าๆนี่11 โมงได้หั่นน่ะใกล้ๆนี่นะ ลูกน้อยๆนี่ใกล้ๆนี่บนตีนเลียวเห็นป้าใกล้ๆนี่
อืม
โอ้
อืม
ปีนั้นเห็นว่า อันที่เวียดนามมาอยู่เขาระเบิดถ้ำแกบกับนี่แหละเขื่อนอันภูเขาควายแหละเนี่ย
ทำแก็บ
อืม
เดี๋ยวนี้หลวงพ่อไปอยู่หั่นเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
เดี๋ยวกี้มันไปค่ายทหาร
ครับ
เดี๋ยวนี้พระเพิ่นไปตั้งวัดอยู่หั่นแล้วเดี๋ยวนี้นะ
เลี้ยวมากก็ที่เห็นอีหลีแหละเพราะว่าขี่รถมา
ถ้ำแกบมันบ่
ถ้ำแกบ
จากสี่แยกไฟแดงเลี้ยวมาเห็นสู้
พวกเขาตะกี้ทุกคนจะกระซิหูจักแหละอันแหละว่าถ้ำแกบที่เขาระเบิดถ้ำแกบ
ถ้ำแกบเวียดนามมาระเบิดบ่ครับ
เวียดนามว่าแล้วลาวนี่แหละไประเบิดนะ
อืม
เวียดนามมันมาตั้งค่ายอยู่หั่นเด้แต่สมัยมันยึดได้ใหม่ๆ
ครับ อืม อันนี้เขาเอิ้นภูเขาอิหยังครับ
ภูโฮง
ภูโฮงเนาะแล้วภูเขาควายเด้
ภูเขาควายไว้อยู่ใกล้ๆนี่ภูเขาควายนะอยู่ใกล้ๆเฮานี่ภูเขาควายนะ
ติดกันอ๋อ
แม่นบ่ครับอยู่ใกล้
ภูลุ
ภูสูงๆนั่นภูโฮงอะนะ
นี่บ่
โอ้ภูโฮง
ภูโฮงภูหอ
ภูโฮง
ภูโฮง
พวกอาจารย์ดังๆที่เพิ่นดังๆเพิ่นแบบพวกอาจารย์จวนอาจารย์อันนั้นเขาเจ้า
ไปอยู่ คือ นั่นล่ะพวกนั้นเพิ่นสิไปภูโฮงนี่แหละไป
โอ
อืม
เพิ่นไปอยู่ถ้ำแก้วเขาควายนี่
้
อืม
พวกอาจารย์จวนพวกอันนั้นน่ะ
พวกอาจารย์มั่นอาจารย์ฟั่น
โอ้น้ำโขง
อาจารย์
เขาเจ้าไป
ไหลแรง
มั่นน่ะนี่ภูเขาควายอยู่ใกล้ๆนี้
ใกล้ๆนี่บ่ครับ
นี่แหละมองที่ว่านี่แหละว่าถ้ำแกบนี่แหละ
โอ้
ถ้ำแกบนี่
มัน
ภูเขาควาย
ภูเขาควายอยู่ใกล้ๆเขานี่
ภูโฮงนี่เป็นเขื่อนน้ำงึมอยู่แม่นบ่
บ่แล้วเขื่อนน้ำเงินมันฟ้าขึ้นไปอีก
ฟ้าขึ้นไปอีกโอ้
โอ
้
ทางนี่จะขึ้นไปตามเส้นภูเลยมันบ่ครับ
มันตามภูแล้วเลาะ
โอ้
ภูมันตัดภูมาได้เด้ ก็คือเขาเฮ็ดนี่แหละคือเขาวงคือจังภูพานสิแหละ
โอ้
มันเฮ็ดตามช่อง
อืมมันตัดขึ้นไปเลย
ไปเรื่อยๆเขาที่ตรงไปเรื่อยมันเจอหินใหญ่มันก็เอาไปบ่ไหว
บรรยากาศ
อืม
แบบจะเหมือนเฮานี่แหละก็ขึ้นเขาวงขึ้นภูพานนี่
โอ้
ใกล้ๆเฮานี่
ขี่เรือเข้าไปได้เลยบ่
ขี้ห้วยคันเคลื่อนน้ำเงินก็ขี้เหือแล้วไปนะ
โอ้
นี่มา
ไปจากคลองพี่บ่
ไปตั้งน้ำโขงเขานี่แหละ
โอ้
ขึ้นทบกมาเด้
ประวัติให้ฟังว่า
เคลื่อนน้ำเงินนี่ก็ขึ้นแข่งบริคำไซได้ล่ะ
อืม
โอ้ยเขื่อนน้ำงึม
จากบ้านท่าบกเนาะขึ้นไปในบ้านพระบาทโพนสันพระบาทนาหง
ครับ อืมขึ้นไปหันเนาะ
เครื่องรัตนะ
ตรงขามรัตนวาปีเนาะ
รัตนวาปีบ้านโพนแพงกันแหละตรงข้ามกับบ้านโพนแพงกันแหละ
โอ้ ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลยบ้านนี้นั่นขี่เหือขึ้นไปเลยแหละ บ้านปากงึมกับเจ้าเอิญน่ะอยู่นั่นน่ะ
อืมบ้านปากงึม เอาพ่อคือรู้จักหลายแท้เคยไปบ่
ห้วย บ้านพ่อก็อยู่จำปาสักพุ่นเนาะ
ป๊าดลาวใต้พู้นน่ะ
พูดแล้วลาวใต้นี่แหละนี่แหละ เลยบ้านแพงไปจักหน่อยนี่แหละ ถึงอันท่าอุเทนบ่ กายเนาะ กายท่าอุเทนจักหน่อยอยู่ดอก
ครับ
โอ้ นี่ครับ เสาที่มันเป็นรูปแคนครับ ตั้งขึ้นแล้ว
เพิ่นหนีมาแต่สมัยศึกฮ้อพุ้นแหละ ว่าเว้าใหม่คือใหม่ซื่อ
สมัยตะกี้เนาะ
สมัยแต่ก่อน
ลาวอพยพ
ลาวอพยพเนาะ บ้านแม่กับบ้านอยู่บ้านนาคำนี้
อยู่ละ
บ่ได้ไกลได้ละ นาคำน้ำจริงนี่
อยู่ลาวนี่นะ
อยู่ลาวนี่ นาคำน้ำจริงนี่
โอ้
บ่ฮู้จักจังได๋เนาะ
พี่น้องอยู่ลาวมีบ่บัดนี้
โอ้ย มี บ้านกล้วยนี่ก็หมู่พวกที่อึดที่ยากอย่างนี้ล่ะ
โอ้
สมัย
ไฟเมื่อกี้ได้ข้ามไปบ่ครับ
คันบุญบั้งไฟแล้วสิมาแล้วบ่ 2 มื้อ 2 คืนนอนอยู่พุ้น
ไปอยู่บ่
ไปเล่นอยู่นำหมู่พุ้นแหละ
ไปทุกปีบ่
ไปทุกปี เดือนตะค่าอัน เขาจับลาวมันเวียดนามมาครองนี่แหละ มันไปบ่ได้นะ
เออ
แต่ก่อนนี้
ต้องเฮ็ดใบไปแม่นบ่ครับ
ฮะ
ต้องเฮ็ดใบข้ามไป
คันมีพาสปอร์ตนะมีหยังก็ได้ แต่ว่าบ่มีพาสปอร์ตก็ได้ เฮาไปเอาใบอยู่ด่านนะ ข้ามไป เฮาสิไปจักมื้อสองมื้อสามมื้อ
โอ้
บ่ แบบไปธรรมดา แบบข้ามไปเลยบ่ได้เดี๋ยวนี้
บ่ได้แล้ว เขาก็จับเลย นี่ตำรวจพวกอยู่นี่เลยนี่ไปจับนะเนี่ย
โอ้
เด็กน้อยบ้านหนองแวงนี่ไปส่งคนข้ามไปนี่ เขายังไปจับเสียเงิน 70,000 พุ้น
เออ
โอ้
ล่าสุดนี่บ่
นี่วังนี่เริ่มสิเฮ็ดสะพานนั่น โอ้ เฮ็ดสะพานมาได้ 2 ปีแล้ว
มันต้องไปตามกฎตามเกณฑ์ตามกติกาเขาแล้ว
แต่ก่อนก็เอาเฮืออยู่บ้านนี่แหละส่งคนข้ามนะ ที่บักเว้านี่แหละ ลูกหลานนี่แหละ บัดนี้บ่ได้ บัดนี้จังว่าไปเอาเฮือลาวมาข้ามส่งอยู่นี่
โอ้
เออ
ลาวนี่ข้ามมาส่งได้ แต่เฮาไปบ่ได้
ได้ บ่ได้ แต่ลาวเขามาส่งเขา
เอาแล้วระหว่างเขตแดน
เขามีเขตกันเด้
เขตแดนไทยกับลาวอยู่หม่องใดเอา
น้ำอยู่ไส น้ำฮอดไสก็หาหั่นแหละ
ลาวนั่นบ่
ลาว
คันน้ำฮอดนี่ก็ลาวฮอดพี้บ่
ฮอดนี่แหละ ฮอดนี่แหละ
เอาเขาคือเอาเปรียบเฮาแท้
ไม่ว่าเอาเปรียบนะ ว่าใครตั้งแต่อันบึงกาฬถมออกไปนั่นตัว
โอ้ เขตน้ำฮอดไส เขตลาวฮอดหั่น
กล่าวนั้นเนาะ เกาะกลางน้ำกลางเนินจะแม่นของเขาเบิดแหละ
เออ เขตน้ำอยู่ฝั่งไทยนี่ อยู่ติดฝั่งไทยนี่ของเขาบ่นี่
ของเขา
เอา เฮาไปหาปลาฝั่งเขาได้บ่
บ่ได้
เอา เขามาหาปลาฝั่งเฮาได้บ่
ได้ เขาก็มาใส่เบ็ดใส่มองรวมกัน
เอา โอ้
มันยากแต่นำเจ้านายเพิ่นเนาะ
เออ มันยากนำเจ้านายเขา
แปลกเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ มันเอาเปรียบอย่างว่าลาวนะ
เออ
แต่เฮาไปหาเขาบ่ได้ แต่เขามาหาเฮา เขาอยากไปไสก็ได้
สำบาย
ไป
ไปนอนไสก็นอนได้
ไปข้ามเฮือมานี่ นี่พุ้นเขาไปซื้อของตลาดพุ้น แมคโครพุ้น
เออ ก็บ่ถูกจับ
บ่ได้ จ้างรถพุ้นแล้วมาลงมานี่แหละข้ามเฮือจับไปหั่น
เออ คันเฮาไปเขาเด้
บ่ได้ ไปหมู่นี้ตำรวจอยู่หั่นแล้วสิจับคอไป
เออ
ยึดเอาพร้อมเฮือเจ้าน่ะ
กินบีพร้อม
โอ้ย 70,000 นั่นแหละ นี่หลานบักมวนที่เว้านี่ 70,000 นั่นแหละ
70,000 ครับพี่น้อง
เฮือบ่ได้คืนมาจ้อยหั่น
เรือก็บ่ได้
บ่
เสียเงินพร้อม
เสียเงิน